สมเด็จนางพญาช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่ค่อยได้เช่าท่านเลยนะนะครับได้แต่วัดเกตอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางพรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เบญจาผมก็รับเช่าหมดแต่ช่วงหลังมานี่โอ้โหพี่ท่านนี้ก็น่าจะเห็นนะครับว่าผมเอ้ยไอเด็กคนนี้มีนางพญาด้วยเหรอนะครับนั้นเอามาดูเอามาหน่อยด้วยกันมาแบ่งปันหน่อยต้องขอบคุณพี่สาวท่านนี้ด้วยนะครับก็ถ้าพี่สาวมีอย่างอื่นอีกก็เอามาแบ่งปันผมได้ต่อนะครับยินดีมากๆเลยจีบพี่สาวไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับ <laughs> นะครับอันนี้เป็นสมเด็จนางพญาอย่างนี้เช่าพี่เขามาหลายแสนนะครับนี่เลยอันนี้เป็นพิมพ์อกนูนเล็กก็จะเป็นพิมพ์พิมพ์ที่อาจจะไม่นิยมนะครับเป็นพิมพ์ปกตินะครับก็ สวยๆก็แพงนะครับนางพญาสวยๆเป็นหลักล้านอยู่แล้วนะครับต้องสวยนะครับอันนี้ก็สภาพหลายแสนนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อที่เขาเรียกว่า เป็นโซนที่เข้าใจง่ายนะครับ สมเด็จนางพญานี่เป็นหนึ่งในเบญจภาคี นะครับมีใครชอบบ้างไหม อ่า นะครับอันนี้เป็นสมเด็จนางพญาเนี่ยครับ นี่ นะครับพิมพ์พิมพ์อกนูนเล็กอกนูนเล็กดูยังไงนี่ครับอกท่านจะนูนแล้วถ้าอกนูนใหญ่องค์จะใหญ่เบ้อเริ่มเลย อกนูนเล็กได้ครับถ้ามีโอกาสเจ้าสัวสองได้มาเดี๋ยวจะทำดูให้ดูกันครับ นี่เห็นไหมครับนี่อกนูนเล็กท่านก็จะเป็นทรงพิมพ์อย่างเงี้ยอ้วนๆเอียงๆหน่อยแม้ไหล่ท่านจะเอียงๆหน่อย นะครับไหล่ท่านจะเอียงๆหน่อยก็เป็นเป็นพิมพ์นะครับ ในพิมพ์นี้ นี่ เห็นไหม นี่เลยเป็นพิมพ์นี้นะครับอกนูนเล็ก นี่สมเด็จนางพญาหลายคนบอกสมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้นะครับนี่เลยนางพญาบางก็มีนะครับไม่ใช่หนาอย่างเดียวเรามาดูกันดีกว่ามา รับหมดนะครับเบญจพระสมเด็จวัดระฆังบางพรมวัดเกศโยนางพญาซุ้มกอผงสุพรรณพระรอดรับเช่าหมดนะครับ จะทุกทุกสภาพด้วยจะอุดจะซ่อมจะหักจะบิ้วจะแต่ง จะสวยแชมเปี้ยนโลกได้ใบประกาศมาสิบร้อยใบอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ รับเช่าทุกสภาพจะสึกเกลี้ยงจะสมบูรณ์ก็รับเช่า นะครับอย่างเงี้ย อันนี้มีลงรักเก่าด้วยโอ้โหเนื้อนี่แน่นปึ๊กเลย ใครไม่ดูถึงจบนี่พลาดนะครับ เห็นไหมมีลงรักเก่าด้วยคลาสสิกเลยตรงนี้ นี่ กล้องไหนวะเนี่ย ไอโฟน เนี่ยนะครับมีลงรักเก่าด้วยเห็นไหม มีลงรักเก่าด้วยโอ้โหรักนี่คลาสสิกเลย ดูดิ นะครับ มีลงรักเก่าแบบ โอ้โหคลาสสิกมากเนื้อท่านแน่นๆดูเม็ดแร่แดงนะครับเม็ดแร่แดงดีๆเนื้อท่านแน่นหนึกนุ่ม คำนี้ใช้ได้เลยนางพญา นี่เนื้อท่านแน่นหนึกนุ่มแล้วดูรักโอ้โหรักเก่าๆไม่ได้มีทุกองค์นะครับรัก นะครับเห็นไหมทรงพิมพ์ให้แม่นๆนะครับ ใต้รักแร้แล้วไหลไหลองค์นี้เนี่ยจะเทๆมาหน่อย องค์นี้จะตั้งหน่อยตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมหน่อยตรงนี้จะเทๆลงมาหน่อยนะครับพิมพ์อกนูเล็กนะครับ เห็นไหม เนื้อชินเงินเหรออันนี้ไม่แน่ใจนะซุ้มกอ นะครับเห็นไหมแล้วรอยแม่กดพิมพ์เห็นไหมครับรอยกดพิมพ์นี่ครับรอยแยกกดพิมพ์เห็นไหมครับนี่รอยแยกกดพิมพ์เห็นไหมครับ เส้นสังกตินี่ นะครับลงรักปิดทองลงรักเห็นไหมครับรักกึกๆเลยแล้วเนื้อท่านแน่นๆเนื้อท่านเป็นองค์นี้เป็นโซนน้ำตาลนะครับ เนื้อท่านแน่นมากๆนะครับ นี่ นี่เดี๋ยวส่องให้ดูกันเม็ดแร่แดงอะไรต่างๆนะครับ แล้วดูนี่ครับเม็ดขาว นี่เดี๋ยวให้ดูกันด้านหลังก็จะเห็นชัดกว่า เนี่ยด้านหน้าดูพิมพ์กันก่อนทรงพิมพ์เห็นไหมรอยแหย่ด้านข้างเห็นไหมครับ กดพิมพ์เห็นไหม เม็ดขาวเห็นไหมครับ นี่ เม็ดขาวเนี่ยเยอะนะครับเม็ดขาวนางพญาเนี่ยเยอะนะครับ นี่เห็นไหมครับพลิกมาด้านข้างจะมีรอยตัด เดี๋ยวซูมออกก่อน ด้านข้างจะมีรอยตัดอย่างนี้นะครับท่านจะเป็นเรียบเนียนตัดนะครับเป็นรอยตัดนะครับ แล้วด้านข้างท่านเห็นไหม จะเห็นเนื้อหามวลสารแบบเยอะมากๆเลยจะมีเม็ดกรวดบ้าง นี่ เม็ดกรวดหินบ้าง เม็ดขาวบ้างนี่ขาวเหมือนข้าวเหมือนข้าวสุกเลย นะครับ คล้ายๆข้าวสุกเลยแล้วมีเม็ดกรวดเห็นไหม นี่ตรงนี้มีลงรักเห็นไหมครับแล้วเนื้อท่านเนี่ยเนื้อท่านเนี่ยจะดูมวลมวลดูแบบด้านข้างท่านเนี่ยดูแบบเอ้ย ดูเละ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 ใหญ่ใหญ่ใหญ่ๆนะครับแต่ว่าแน่นหนึกนุ่ม ใหญ่ๆแบบนุ่มๆแน่นๆเลย นะครับ ดูรอยตัด ดูเม็ดแร่ต่างๆนะครับด้านอีกด้านหนึ่งนี่ด้านข้างท่านก็จะมีรอยตัดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมดูรอยตัด ดูเม็ดขาวเห็นไหมครับโอ้นี่ชัดเจนเลยเต็มเม็ดเลย เม็ดขาวนี่เยอะนะครับ บางคนก็เรียกเม็ดข้าวสุกบ้างอะไรก็ว่ากันไป เห็นไหมมีรอยตัด รอยแหย่ข้างจะดูเหมือนเบลอๆอะไรเป็นแย่ๆแย่ๆเนื้อท่านแย่ๆอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะทำให้ดูเนื้อท่านหนึกนุ่มนะครับ เนี่ยรอยแย่ๆอย่างเงี้ยรอยตัดเนี่ยที่เป็นแย่ๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ เห็นไหม รอยตัดที่เป็นแย่ๆอย่างเงี้ยแล้วดูก้น เนี่ย ก้นให้มีรอยตัดดูครับรอยตัดนี่ไหม นี่เลย ชัดเจนแล้วดูเนื้อหาเห็นไหม เม็ดแร่ต่างๆรอยตัด พวกนี้เป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆนะครับด้านหน้า ตัดเบี้ยวบ้างเห็นไหม นี่ด้านหลัง รอยนิ้วมือ มีบ้าง นี่เลยเห็นไหมเม็ดขาวพวกนี้สำคัญ แล้วเนื้อท่านเป็นเรียกยิ เป็นเรียกไงเรียกว่า เปลือกเปลือกดูเหมือนแย่ๆเป็นหนึกหนึกนุ่มๆหนึกหนึกนุ่มๆ เห็นไหม เม็ดขาวเยอะมากนะครับ มีลัก ลักไม่ได้มีทุกองค์นะครับแล้วแต่แล้วแต่องค์นะครับ เห็นไหม เนื้อท่านแย่ๆเลยหลังนี่สำคัญนะครับนางพญาเนี่ย เป็นองค์ประกอบที่สำคัญรอยนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ กดให้เรียบนะครับนี่ เห็นไหมเนื้อท่านจะหนึกหนึกนุ่มๆและพิมพ์ท่านชอบเวลาตัดเนี่ยนะชอบตัดเบี้ยวๆนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยเนื้อท่านชอบตัดเบี้ยวๆนิดๆหน่อยๆ เห็นไหมพระท่านชอบตัดเอียงๆนิดๆอะไรเงี้ยบางองค์เอียงมากเอียงน้อยนะครับบางองค์จะตรงก็ได้นะครับบางองค์จะเอียงก็ได้นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับกับสมเด็จนางพญาอย่างเงี้ยก็หลายแสนนะครับเช่าพี่เขามาสวยๆแชมป์ๆก็เป็นหลักล้านนะครับถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ เนี่ยพิมพ์เขากว้างเขาโค้งก็แพงกว่านี้นะครับ บอกตรงเลยนี้เป็นพิมพ์ที่เป็นพิมพ์รองหน่อยนะครับก็จะเป็นพิมพ์ที่ไม่เป็นที่แบบแพงขนาดที่เท่าเขาโค้งเขาตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เลยอันนี้เป็นสมเด็จนางพญาพิมพ์อกนูเล็กนั่นเองนะครับถ้าใดมีก็รับเช่าเสมอนะครับมีแล้วก็มีอีกเรื่อยๆนะครับมาได้เลยนะครับ